ครับพอดีได้เส้นก๋วยจั๊บมานะครับผม เส้นเส้นก๋วยจั๊บมา เป็นเส้นแห้งนะครับก็เลยวันนี้จะมา ลองต้มดูนะครับแต่เส้นแห้งนี่เราต้อง เราต้องแช่น้ำก่อนนะครับเพื่อให้เส้นนุ่มก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเส้นผ่านการอบแห้งมาเราต้องแช่น้ำก่อนนะครับ ข้างในก็จะมีเครื่องปรุงนะครับเป็นเครื่องปรุงสำเร็จรูปนะครับ เราต้องแช่น้ำก่อนนะครับให้เส้นนุ่มก่อนนะอุ้ยอันนี้ลงทั้งยวงเลย ต้องขอโทษขออภัยนะครับ นี่แต่เพราะว่าเส้นจะผ่านการอบแห้งก่อนต้องแช่ให้เส้นนุ่มก่อนนะครับ วิธีปรุงนะครับ แช่น้ำจนเส้นอ่อนตัว ใส่เส้นก๋วยจั๊บลงต้ม ใส่ผงซุปใช้เวลา สองถึงสาม นาทีคนเบาๆเป็นครั้งคราวนะครับจากนั้นเติมหมูยออบแห้งและหอมเจียวจะได้ก๋วยจั๊บอุบลเพื่อรับประทานนะครับผม นะครับผมแช่ไม่นานนะครับ ถ้าระยะไม่นาน มีไข่ด้วยนะครับมีไข่ เพิ่มเสริม นี้ก็จะเป็นหอมเจียวนะครับหอมเจียว อาจจะรอแป๊บหนึ่งนะครับใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเส้นแห้ง ครับ ต้องรอนิดนึง อันนี้เป็นหมูยออบแห้งครับ อันนี้เราใส่ทีหลังก็ได้นะครับหรือใส่พร้อมกันเลยก็ได้ครับผม อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะครับปรุงรส อืมต้องรอนิดนึงนะครับเป็นเพราะเป็นเส้นแห้งต้องแช่น้ำนิดนึงอาจจะรอนิดนึง ครับเส้นแห้งนะครับ ใจเย็นๆนะครับผมหรือเราเราเผื่อเวลาไว้นะครับ ถ้าใจร้อนก็จะกลัวมันไม่กลัวมันไม่เอ่อไม่นุ่มนะครับใจเย็นๆนิดนึงก็เลย มาสาธิตในการต้มเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็จับเอ่อ เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ลองต้มปกติแล้วก็จะใช้เส้นสดนะครับเส้นสดเส้นแห้ง แต่นี้ใช้เส้นแห้งเลยนะครับเพราะว่าการเก็บรักษา ก็จะได้ยาวนานขึ้นนะครับผม น่าจะแช่นานเหมือนกันนะครับผมเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ถ้าต้มเลยก็กลัวกลัวไม่สุกนะครับต้องให้แช่ ให้นุ่มเลยนะครับ หรือบางทีถ้าเราเราแช่ทิ้งไว้นะครับแช่ทิ้งไว้ เราค่อยๆมาทำนะครับผมเราต้องเผื่อเวลาตรงนี้จะใช้เวลานิดนึงครับ แช่น้ำจนนุ่มนะครับ จนอ่อนตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าจนนุ่มจนอ่อนตัว อาจจะนานหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วย รอแป๊บหนึ่งนะครับผม ใช้เวลาได้หนึ่งในการแช่นะครับผม เพราะว่า ถ้าเราไปต้มเลยกลัวเส้นมัน แข็งนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นแห้ง ต้องแช่ให้ อ่อนตัวนิดนึง เพราะว่า จะ ดีอย่างเสียอย่างนะครับ ดี ดีก็คือเก็บรักษาไว้ได้นานนะครับ ไม่ขึ้นหืนขึ้นรา แต่เสียก็ตรงตรงที่ต้องรอนี่นะครับ บางคนหิวหิวมาต้องใช้เวลารอนิดนึงนะครับผม แค่ให้เส้นอ่อนตัวนะครับ ช่วงนั้นเราก็อาจจะเตรียมเครื่องปรุงต่างๆรอได้นะครับผม อืม ก็นานเหมือนกันนะครับผม ถ้าเราไปต้มเลยนี่กลัว เส้นไม่นุ่ม แต่ปกติแล้ว เส้น เส้นวุ้นเส้นนะครับ บางทีบางคนก็แช่นะครับ บางคนก็แช่ บางคนก็ไม่ได้แช่นะครับ แต่เราไปต้มโดนน้ำร้อนโดนอะไรก็เส้นก็นุ่มเหมือนกันนะครับ นะผมจะตั้งไฟรอเลยนะครับ ทีนี้ตั้งไฟรอแล้ว ช่วงระยะเวลาที่เรารอนะครับ เราก็สามารถทำอย่างอื่นรอไปได้นะครับผม อาจจะ ตอกไข่ อันนี้เป็นไข่สุกครับ ต้มไข่ อันนี้ใส่สองฟองครับผม เป็นก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บอุบลนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตด้วยเนาะช่วงโควิดระบาดนะครับก็เป็นอาหารที่สามารถนำมารับประทานที่ บ้านได้นะครับเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเปลี่ยนอาหารบ้างนะครับ ก็ทำง่ายๆอยู่ครับแต่ก็ แต่ตรงที่รอตรงที่เส้น จะ ให้นิ่มนี่นะครับให้ คลายตัวนี่นะครับไม่ให้แข็งนะครับก็รอนิดนึงแต่ก็คงน่าจะได้แล้วแหละไปโดนน้ำร้อนโดนอะไรก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผม ดีเอ่อน่าจะ อ่อนตัวนิดนึงแล้วนะครับ น้ำก็เดือดแล้วนะครับเราเตรียมเส้นนะครับผมเส้นลงใน อ่าอึ๊บนะครับผม อันนี้เป็นเส้นแห้งก็อาจจะใช้เวลานิดนึงในการต้มนะครับ อันนี้น้ำเดือดพอดีแล้วแล้วก็ใส่เส้นนะครับใส่เส้นลงไปเลยนะครับผม ต้มประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ที่ต้มเส้นแห้งครับเป็นครั้งแรกเลย อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับเพราะว่าเส้นเราผ่านการอบแห้งอย่างดี แต่ถ้าเส้นสดก็จะไม่นานครับแป๊บเดียวก็โอเคแล้ว รอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเดือดมากเท่าไหร่ แต่จะจะให้ดีก็คือต้องแช่ให้เส้นนุ่มนะครับให้เส้นคลายตัวเส้นอ่อนตัว เวลาเรามาต้มนี่ก็จะแป๊บเดียวนะครับผมไม่นาน แต่ต้มมาแล้วก็จะเส้นสวยนะครับ เส้นเส้นไม่เอ่อ ไม่เหนียวมากนะครับ ไม่แข็งมาก นะครับเริ่มเริ่มเดือดแล้วนะครับ สองถึงสาม นาทีนะครับ เริ่มเดือดดีแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะนานหน่อยเพราะว่าเป็นเส้นแห้ง พอดีมันลมด้วยนะครับตรงนี้มันลม ครับลมนิดหนึ่ง ครับเริ่มจะอ่อนตัวแล้วนะครับ ทีนี้เราเติมเครื่องปรุงลงเข้าไปนะครับเครื่องปรุงรส อืมก็พอดีให้เส้นเหนียวนุ่มนะครับก็เติมเครื่องปรุงรสเข้าไปนะครับ เพราะอยู่ในซองแล้ว หอมเจียวนี้เราอาจจะโรยทีหลังก็ได้นะครับ อาจจะโรยทีหลังแต่บางทีถ้าเรา อยากให้มีกลิ่นรสหอมเราก็สามารถเติมลงไปเลยพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ อืม อืมเติมหอมเจียวครับลงไปเลย ใส่ไปเลยนะครับจะได้ หอมๆนะครับ อืม คนเส้นให้ โดนความร้อนนะครับเท่าๆกันนะ เริ่มแล้วครับเริ่มเริ่มเส้นเริ่มโอเคแล้ว คนนะครับให้โดนความร้อนนะครับ ครับเส้นสวยนะครับเส้นเริ่ม โอเคแล้ว ถ้าเราเอ่ออยากให้หมูยอเอ่อสุกอีกนะครับหมูยอถ้าไม่อยากแบบเป็นแห้งเราก็สามารถเติมลงไปเลยก็ได้นะครับหรือคนบางคนชอบโรยทีหลังก็ได้ครับโรยทีหลังแต่นี่เติมลงไปก่อนเลยนะครับ จะได้กลิ่นหมูยอเข้าไปในน้ำซุปอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ อืม ครับน่าจะโอเคแล้วครับผม คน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 นะครับ อยากกินของอร่อยต้องรอนิดนึงนะครับผม รอนิดนึง อ่าถ้าถ้าถ้าเรามีเวลาเราก็อาจจะแช่ไว้ แช่ไว้ก่อนนะครับเวลา แช่เผื่อเวลาไว้นะครับผม คนคนคนนะครับน่าจะโอเคแล้วครับเส้น เพราะว่าดูน้ำซุปแล้ว โอเคแล้วนะครับผม อืม เพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ต้มเส้นแห้ง นะครับโอเคแล้วครับ โอเคก็ดับไฟนะครับ อืม เทลงในหม้อนะครับผม ไข่เตรียมไม่ได้นะครับผม โอ้โห เติมเครื่องปรุงรสนิดนึงครับผมเป็นพริกนะครับพริก เข้าไปเลยนะครับ อืมตามความชอบนะครับพริก นะโอเคนะครับได้ก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บอุบลอร่อยลำโพงเส้นแห้งครับ อร่อยครับแซ่บแซ่บครับ